สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลพบวิลล่าอาร์เนอ สล็อต ฟุ้งเกมโต้กลับหงแดงสุดจัดประหลัดบอกที่เด็ดสำคัญอาร์เนอ สล็อตนะครับกุนซือของทีมลิเวอร์พูลชี้ชัดว่าเกมโต้กลับของหงแดงลิเวอร์พูลคือทีเด็ดสำคัญที่ช่วยให้กำราบแอสตันวิลล่าได้ สองศูนย์ จากการฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์อังกฤษที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ลิเวอร์พูลนะครับเก็บ สาม แต้มนำห่างแมนซิตี้ออกไปเป็น ห้า แต้มหลังจากที่แมนซิตี้แพ้ไบรตัน สองหนึ่ง ในวันเดียวกันเพิ่มช่องว่างห่าง ห้า แต้มแล้วโดยทีมจ่าฝูงได้ สอง ประตูในเกมสยบสิงห์ผงาดจากลูกโต้กลับเร็วของทั้งดาร์วิน นูเญซและโมซาลาห์ซึ่งเป็นกลเม็ดที่สล็อตโบลั่นว่าพาทีมกำชัยชนะ มันไม่ง่ายเช่นเดียวกันกับเกมส่วนใหญ่ของเราแอสตันวิลล่าอาจไม่ดุดันอย่างที่เราคาดแต่เราอดทนสิ่งเดียวที่พวกเขาดีคือลูกเซตพีซรวมแล้วเรา control เกมได้และได้สองประตูจากการโต้กลับซึ่งนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังกันเอาไว้สล็อตเอ่ยผมคิดว่าโมซาลาห์เป็นตัวรุกที่ทำประตูกับเราได้มากที่สุดรวมแล้วตัวรุกของเราทุกคนทำประตูได้มากแต่โมโดดเด่นมากไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลได้ประตูจากการเล่นเกมโต้กลับมันเป็นเพราะเรามีนักเตะที่มีความเร็วสูงสำหรับประตูแรกของเกมกุนซือชาวดัตช์เอ่ยว่าผมสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากดาวินไม่อยู่ในตำแหน่งนั้นเพราะโมทะลุไปแล้วดาวินอยู่ตอนนั้นพอดีและเขาทำประตูได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขา ต่อข้อสอบถามนะครับถึงการลุ้นแชมป์และการบาดเจ็บของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกสล็อตเอ่ยว่าเราแฮปปี้ที่นักเตะฟิตกันเป็นส่วนใหญ่เราต้องรอดูเทนส์มันจะเป็นซีซั่นที่ยากความห่างของคะแนนเล็กน้อยมากเราต้องเจอกับความท้าทายอีกมาก ไบรตันพบแมนซิตี้เป๊ปไม่เครียดแพ้สี่เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในอาชีพกุนซือเรื่องปกติในชีวิตโจเซฟเป๊ปกัวดีล่านะครับกุนซือของแมนซิตี้เฉยๆกับสถิติสุดยอดที่แพ้สี่นัดรวด เป็นครั้งแรกของตัวเองโดยมั่นใจเรือใบสีฟ้ากลับมาท็อปฟอร์มแน่ๆโจเซฟเป๊ปกัวดีล่านะครับผู้จัดการทีมแมนซิตี้มองเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคนเราหลังจากคุมทีมแพ้สี่เกมรวดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในอาชีพการเป็นกุนซือการออกไปพลิกแพ้ต่อไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน หนึ่งสอง ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้เรือใบสีฟ้าพบกับความปราชัยเป็นสี่เกมติดต่อกัน รวมทุกรายการและถือเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับเป๊ปกัวเดล่าในฐานะกุนซืออีกด้วย ก็ยินดีต้อนรับทุกอย่างมาในชีวิตคนเราย่อมมีครั้งแรกเสมอกุนซือชาวสเปนในวัย ห้าสิบสาม ปีกล่าวหลังจบเกมโดยก่อนหน้านี้แมนซิตี้ก็ออกไปแพ้ท็อตแนมสเปอร์ในศึกครับ หนึ่งสอง แพ้บอร์นมัธพรีเมียร์ลีก หนึ่งสอง และแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สี่หนึ่ง อย่างไรก็ตามครับเป๊ป กวาร์ดิโอลามั่นใจว่าซิตี้จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ตัวผู้เล่นตัวหลักหลายคนหายจากอาการบาดเจ็บ ในพรีเมียร์ลีกเราแพ้มาสองเกมติดซึ่งก็แน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะให้ได้เมื่อเราได้ผู้เล่นหลายคนกลับขึ้นมาผมไม่สงสัยเลยว่าเราจะกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งนี่คือความท้าทายสำหรับผมผมชอบความท้าทายอดีตเจ้านายใหญ่บาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกกล่าวทิ้งท้าย อูไนเอเมรี่ชี้ลิเวอร์พูลไม่ได้มีโอกาสมากมายแม้จะคว้าชัยชนะเหนือวิลล่า สองศูนย์ ลิเวอร์พูลเดินหน้าเข้าสู่พักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนด้วยการนำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างแมนเชสเตอร์อันดับที่สอง ห้าคะแนนหลังจากเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยโมเมดซาลาห์นะครับระเบิดฟอร์มสุดยอดพาทีมของอาร์เนอ สล็อตเก็บชัยชนะสี่นัดรวดขณะที่แมนซิตี้คู่แข่งแย่งแชมป์พลาดท่าพ่ายแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยในมือของเบรตัน สองหนึ่ง แฟนลิเวอร์พูลต่างส่งข้อความถึง เอฟ เอส จี กลุ่มเจ้าของทีมเกี่ยวกับการตัดสินใจชุดใหม่ของซาลาห์ทีมจากแอนฟิลด์กำลังมุ่งหน้าช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งสุดท้ายของปี สองพันสี่ ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมพร้อมกับการคาดหวังสูงว่าฤดูกาลนี้อาจเป็นหนึ่งกันที่ดีที่สุดในความทรงจำภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต ลิเวอร์พูลไม่ได้มีการยิงประตูมากนักแม้จะชนะวิลล่า สองศูนย์ อูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับผลงานของลิเวอร์พูลในเกมที่แอนฟิลด์โดยกล่าวว่าลิเวอร์พูลไม่ได้อันตรายในการโจมตีอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้ ในการให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport อดีตผู้จัดการทีมบียาร์เรลและอาร์เซนอลกล่าวว่าหงส์แดงคว้าโอกาสได้ดีเมื่อได้รับโอกาสโดยประตูแรกของดาร์วิน นูเญซเกิดขึ้นหลังจากการเล่นโต้กลับอย่างรวดเร็วของลิเวอร์พูลทำให้กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยหลุดเดี่ยวไปยิงผ่านมือเอมิเลียโนมาร์ติเนสเข้าไปอย่างสวยงาม ขณะที่ซาลาห์ทำประตูที่สองด้วยการวิ่งตัดเข้าในและจบสกอร์ด้วยเท้าขวาอันเฉียบคมซึ่งเป็นสไตล์การทำประตูอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอเมรี่มองว่าลิเวอร์พูลฉกฉวยโอกาสที่มีได้อย่างเด็ดขาดโดยหงส์แดงต้องการเพียงแค่สองโอกาสที่ชัดเจนในการคว้าสามแต้มจากวิลล่าซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในทีมที่น่าตื่นเต้นที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้บางครั้งลิเวอร์พูลครองเกมแต่พวกเขาไม่ได้มีโอกาสยิงประตูมากนักเราทำงานของเราแล้วเรามีโอกาสทำประตูในครึ่งแรกในครึ่งหลังแล้วเราเล่นในแบบที่ผมต้องการมากขึ้นหรือน้อยลงเอเมรี่กล่าว สถิติที่น่าสนใจในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงทั้งหมดแค่สิบครั้งเข้ากรอบเพียงแค่สามครั้งส่วนแอสตันวิลล่ามีโอกาสยิงทั้งหมดสิบสามครั้งเข้ากรอบสี่ครั้งลิเวอร์พูลครอบครองบอล ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่วิลล่าครอบครองบอล สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลจะเจอใครในพรีเมียร์ลีกหลังจากพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลนะครับขึ้นนำไปจากฝูงพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างห้าคะแนนหลังจากสุดสัปดาห์ในฝันอีกครั้งที่เห็นแมนซิตี้แพ้ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เชลซีและอาร์เซนอลต่างก็พร้อมที่จะทำแต้มหล่นในวันอาทิตย์นี้ โปรแกรมห้านัดถัดไปของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นโอกาสทองของหงส์แดงที่จะทิ้งห่างอย่างแมนเชสเตอร์มากยิ่งขึ้นโดยทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลามีโปรแกรมหนักหน่วงรออยู่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีโอกาสก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ในฐานะตัวเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนขึ้นอยู่กับผลงานในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมและหงส์แดงจะต้องรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนี้เอาไว้ให้ได้ต่อไปหลังจากคว้าชนะเหนือวิลล่านะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับแฟนๆหงส์แดงนะครับโอ้โหช่วงนี้นะครับมีความสุขกันจริงๆนะฮะมันเป็นการ เล่นในฝันของลิเวอร์พูลนะครับก่อนช่วงพักเบรกทีมชาตินำอยู่ห้าแต้มนะครับแล้วเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนี้เราต้องจับมือลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมอย่าพึ่งปล่อยมือนะฮะนัดต่อนัดกันเลยทีเดียวรับรองนะครับว่าฤดูกาลนี้มีลุ้นแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับแมนซิตี้มีปัญหาเยอะนักเตะผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะครับส่วนอาร์เซนอลนั้นก็ฟอร์มร่วงลงไปนะฮะเราต้องเก็บแต้มรัวๆนะฮะแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกกัน คอมเมนต์ข้างล่างนี้และกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.